สวัสดีครับ YouTube อยู่กับผมนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคราฟนะครับ รายการคนปั้นปลา ครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับเราเดินทางมาถึง อี พี ที่เก้านะครับ อี พี ที่แปดนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับพาไปดูปลานอกนะครับราคาหลักร้อยนะครับ ไซส์เล็กนะครับ อี พี นี้นะครับรายการคนปั้นปลาเนี่ยเรียกว่าปั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นไซส์เล็ก ลงมาอีกนะครับแต่เป็นไซส์เล็กที่ มีอายุแล้วก็คุณภาพนั้น ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลากันเลยนะครับว่า อี พี นี้นะครับคนปั้นปลาจะพามา ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคราฟนะครับ วันนี้ จะพามาคัดปลาเล็กครับ นี่คัดปลาเล็กปลาชุดนี้เป็นปลาลูกนอกนะครับ ต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อนนะครับลูกนอกก็คือปลาที่ เอาพ่อแม่พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ มาเพาะพันธุ์นี้ครับโอ้โห ท่านผู้ชมดูขนาดยังไม่ได้ทำสีทำอะไรนะครับนี่เพิ่งขึ้นจากบ่อดินครับ แล้วเราจะมาคัดนะครับ คัดเอา หัวคอกท้ายคอกนะครับ แล้วก็ คุณภาพลวดลายนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้ ทำการ ตากปลาชุดนะครับ ปลานอกนะครับ อี พี นี้เอาใจสายขุนนะครับด้วยลูกนอกราคาประหยัดนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม ก็ ดูผมคัดไปนะครับแล้วก็ ดูชอบตัวไหนก็ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคาร์ฟได้นะครับ กับชุดลูกนอกครับ ลูกนอกก็คือเอาพ่อแม่พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับพ่อแม่พันธุ์ ปลาญี่ปุ่นนะครับ ปลานำเข้านะครับ นำเข้านี่ก็คือ เกิดที่ญี่ปุ่นนะครับแล้ว ขนส่งนะครับผ่านขนส่งระหว่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเรือหรืออะไรก็ตามแต่นะที่เขาเข้ามาได้นะครับ ก็ผ่านเข้ามายัง แผ่นดินไทยนะครับมาเลี้ยงแล้วก็เพาะพันธุ์นะครับกลายเป็นลูกนอกนะครับ ส่วนปลาไทยก็คือใช้พ่อแม่พันธุ์ที่อยู่ในประเทศเรานี่แหละครับ เพราะนั้นชุดนี้ก็จะเป็นดูครับ เหมือนหิวตลอดเวลานะครับปลากำลังจะโตนะครับ ส่วนลูกนอกก็คือ ส่วนปลาไทยนะครับผู้ผิดปลาไทยก็คือ ปลาที่ใช้พ่อแม่พันธุ์ที่อยู่ในไทยนี่นะครับอาจจะเป็น หลายรุ่นแล้วนะครับมาเพาะเป็นปลาไทยเนาะ นะครับ ก็มีสามอย่างใช่ไหมครับมี ปลานอกลูกนอกแล้วก็ปลาไทยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม มือใหม่นะครับก็ต้องทำความเข้าใจนะครับเดี๋ยว วันนี้เราไป ดูวิธีการคัดปลานะครับว่าผมจะ ดู คัดเอาหัวคอกเนี่ยนะครับหัวคอกแล้วก็ ปลาที่ยังไม่ผ่านเนี่ยก็จะ เอาลงกลับสู่คืนบ่อดินนะครับส่วนปลาที่ผ่านแล้วก็ อาจจะเลี้ยงทำสีทำอะไรก่อนนะครับ ให้สวยงามครับก่อนเอาออกไป ให้พี่ๆนะครับที่ดูอยู่ท่านใดสนใจนะครับชุดลูกนอกโคฮากุครับ โคฮากุชุดนี้ ปลาชุดนี้มี โคฮากุแล้วก็ เบนิกอยนะครับสองพันสองสายพันธุ์หลักๆนี้นะครับ เราไปดูบรรยากาศการคัดปลากันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเรา พาท่านผู้ชมนะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาดูความแตกต่างระหว่าง หัวคอกนะครับ นี่หลังจากขุนแล้วนะครับหัวคอกเป็นยังไง ท้ายคอกเป็นยังไงนะครับ นะครับแต่ก็แอดมินก็ยังจะ คัดเพื่อ เลี้ยงนะครับต่อไปนะครับแต่ไซส์ที่เขาเป็นหางคอกเนี่ยแอดมินก็ยังยังไม่ทิ้งนะครับ ก็จะยังเก็บไว้ขุนนะครับ ดูความแตกต่างพัฒนาการต่อไปนะครับ ไม่แน่เนาะตัวที่เป็น ท้ายคอกนะครับอาจจะ สวยงามในอนาคตนะครับ นี่เรามาดูหัวคอกที่แอดมินยกตัวอย่างนะครับ แอดมินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคราฟนี่ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับนี่ เดี๋ยวนะ ดูมันว่าเขาจะ จับยากเหมือนกันนะครับนี่เป็นเบนิกอยนะครับ เบนิกอยคือใหญ่เลยนะครับนี่ ส่วนท้ายคอกก็ ยังไม่โตครับแต่แต่มีอนาคตเรียกว่าลวดลายนี่ใช้ได้นะครับตัวนี้ นะครับลวดลายเรียกว่า ขึ้นมานะครับส่วนความแตกต่างของอีกตัวหนึ่งก็คือโคฮากุตัวนี้ครับ นี่ body เรียกว่า ใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตเขาก็จะโต ไปถึง หกสิบเจ็ดสิบได้นะครับแอดมิน คิดว่านะครับเพราะว่าพ่อแม่พันธุ์เขาใหญ่มากครับเป็นพ่อแม่พันธุ์โคกูใหญ่นะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง นะครับหัวคอกกับ หางคอกท้ายคอกนะครับก็คือ หัวคอกก็คือตัวที่มันเกิดคอกเดียวกันนะครับแต่มัน มีอัตราการโตที่ มากกว่านะครับเพื่อนนะครับ ภาษาปลาก็เรียกว่ากินเพื่อนเข้าไปนะครับนี่ใหญ่นะครับ ส่วนตันโจตัวนี้ก็เรียกว่าผิวขาวนะครับ ความเด่นนี่ก็คือผิวขาวนะครับ แต่อัตราการตัวจะเล็กหน่อยนะครับ ก็จะเล็กไปหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับ หัวคอกอย่างโคกูแล้วก็เบนิกอยตัวนี้ครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตคัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับตักมาคัดนะครับ ก็คัดง่ายๆนี่แหละครับคัดเอาตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ลวดลายด้วยนะครับเพราะว่าแอดมินจะ ทำการ อัดอาหารนะครับที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ ทั้งโปรตีนทั้ง สาหร่ายสไปรูดีน่านะครับเพื่อทำสีแล้วก็ทำไซส์นะครับ แอดมินก็จะ เน้นหน่อยนะครับว่าควรจะเป็นปลาที่ มีอัตราการโตที่ดีนะครับแล้วก็มีอนาคตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินก็จะคัดนะครับจากจำนวนปลาหลายร้อยตัวนะครับที่ทำการขุนนะครับรอบแรกนะครับ นี่อย่างตัวนี้เบนิกอยนะครับเอาเบนิกอยนี่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ใหญ่ใหญ่เกือบทุกตัวนะครับเป็นปลาที่โต ค่อนข้างเร็วนะครับแอดมินชอบเลยนะครับนี่ ส่วนสีส่วนอะไรก็ คือยังไม่ได้รับพวกสาหร่ายสไปรูลิน่าแอตตาเซนทีนพวกนี้นะ สารเร่งสีนะครับยังไม่ได้ วิตามิน นะครับพวกนี้ก็ มันยังไม่รู้หรอกครับว่าสีส้มๆแบบนี้จะแดงแบบไหนนะครับอนาคตจะแดง ดีกว่าเดิมไหมหรือจะเหลืองอยู่ตรงนี้ จะเป็นออกสีส้มๆแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ ครับก็ต้อง ดูนะครับหลังจากได้รับ สารเร่งสีแล้วนะครับหลังจากได้โปรตีนสูงแล้วพัฒนาการความโตนั้นจะ ดีแบบเดิมหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแอดมินก็ต้องคัดหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องใช้ต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ โอเค ครับก็ คัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือ ปลาที่เข้ารอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับนี่ เรียกว่า body ใหญ่มากครับ body เน้นเอา body นะครับส่วนลวดลายนี่เราทำได้ครับ ลวดลายทำได้ก็มี โควากุด้วยนะครับ นี่อย่างตัวนี้นี่ถือว่า pattern มาแล้วครับ ยังไม่เท่าไหร่แต่ pattern มาแล้วครับ ดูสิครับ จะจับยากนิดนึงนะครับแอดมินใช้เวลา ในการ คัดค่อนข้างนานครับ ครับ เรียกว่า โคกุนะครับ pattern สวยๆนะครับส่วน เบนิกอยไม่ต้องห่วงครับ หัวคอกค่อนข้างใหญ่ครับ เดี๋ยวเอาลงไปขุนในบ่อ สิบตันนะครับ ที่มีปริมาณน้ำมากๆหน่อยนะครับดูว่าพัฒนาการการโตของเขานี่จะ ก้าวกระโดดแค่ไหนครับสำหรับชุดหัวคอก นี้นะครับโควากุแล้วก็เบนิกอยนะครับ มี มูจิด้วยนะครับ มูจิก็คือปลาที่มีสีขาวล้วนนะครับ จับยากนะครับ มูจิครับ ครับก็ สำหรับคนปั้นปลา อี พี นี้นะครับก็จะ โอ้ได้เห็นปลาเยอะหน่อยนะครับหลากหลายร้อยตัวนะครับ นี่เรามาดูชุดที่เข้ารอบนะครับ นี่ ครับก็ฝากกด Like กด Subscribe นะครับช่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ้านปลาคาร์ฟด้วยนะครับ สำหรับ คนปั้นปลา อี พี ที่เก้านะครับ ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ